สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ผมจะมาเล่าความก้าวหน้าทางการเกษตรตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับสำหรับบ้านเมืองเรานะครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าดังนี้นะครับ ข้อแรก Smart Farm Smart Farm ก็คือการทำฟาร์มอัจฉริยะ หมายความว่าเริ่มมีการใช้คอมพิวเตอร์ประเภทปัญญาประดิษฐ์นะครับ คือพอได้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศ การเจริญเติบโตขาดน้ำ ขาดแสงต่างๆ ขาดธาตุอาหารต่างๆ ในพืช คอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลแล้วก็แจ้งให้เราทราบรวมทั้งจัดการ สิ่งที่ขาดแคลนนั้นให้โดยอัตโนมัตินะครับ เรียกว่าเกษตรอัจฉริยะหรือ smart farm นะครับ ตอนนี้มีหลายแห่งแล้วครับ อันที่สองเริ่มเป็น Indoor Agriculture อันนี้หมายถึงการการการทำการเกษตรในโรงเรือนนะครับ มีการทำโรงเรือนอยู่ภายในอาคาร แม้กระทั่งในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ปลูกผักอยู่ในโรงโรงเรือนนั้นเลยนะครับ ใช้แสงสว่างจากหลอดหลอดไฟแทนแสงพระอาทิตย์นะครับ ก็จะได้เป็นผักที่สดจริง ๆ นะครับ ลูกค้าซื้อก็เด็ดไปเลย ถ้ายังไม่ซื้อก็ยังไม่เสียชีวิตนะครับ ก็ยังเจริญเติบโตอยู่ในโรงเรือนนั้นได้ต่อไปนะครับ อันที่ สาม ก็คือ online market นะครับ เดี๋ยวนี้การซื้อผักซื้อผลไม้ซื้อสินค้าเกษตรเรานะครับ ไม่ต้องไปที่ตลาดไปเดินเลือกแล้วนะครับ เลือกในออนไลน์ระบบสื่อสารทางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ แล้วก็กดเลือกซื้อได้เลยนะครับ อันที่ สี่ ระบบ Member System นะครับ ตอนนี้เริ่มใช้ระบบชักชวนกันมาเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็จะได้สิทธิ์ลดแลกแจกแถมต่างๆ ไม่ว่าจะซื้อปุ๋ยซื้อ สารปรับปรุงดินสารทางการเกษตร หรือผลผลิตการเกษตรต่างๆ จะเป็นพืชผักผลไม้นะครับ ระบบ Member ดีตรงที่ว่าเขากำหนดการผลิตได้แน่นอนจากจำนวนสมาชิกนะครับ แล้วก็ขยายธุรกิจได้ง่ายเพราะเป็นการบอกต่อนะครับ ครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรชยพร แอคะรัจน์นะครับ ขอบคุณครับ